นี้นะครับเนาะ นะครับ พิธีดีน่าใช้ยังไงนะครับเนาะ ก็นะครับ พิธีใหญ่นะครับเนาะปลุกเสกนะครับโดย หลวงปู่ดูลนะครับวัดบุรพารามนะครับเนาะ ท่านเป็นประธานในพิธีนะนะครับแล้วก็มีนะครับ หลวงปู่ฝั้นนะครับ อาจารย์วันนะครับพระอาจารย์จวนนะครับหลวงปู่คำดีนะครับพระอาจารย์อ่อนนะครับแล้วก็ พระอาจารย์บุญมานะครับแล้วก็พระอาจารย์สามนะครับ แล้วก็เกจิสายพระป่านะครับเนาะกรรมฐานอีกมากมายนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่มาร่วมปลุกเสกนะนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็คิดดูแล้วกันนะครับเนาะว่า พิธีดีไหมนะครับเนาะน่าใช้ไหมนะครับผม ก็เหรียญรุ่นนี้นะนะครับก็ มีพุทธคุณไปทางขับไล่นะครับคุณใส่นะครับและสิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับ ป้องกันพยันตรายนะครับครอบจักรวาลนะครับ